นโมมิพุทธเทจะสาราตานตายธรรมมิกาเตจปาสิทธิปาสิทธิวานารายปารามิสุราสิติพรหมาจะอินทาจะจตุโลกาคามพิรักกะาสมุธา ผู้ตุ่มงขคาจะสารัตใจยาปาสิีิปาวันตุเตใจยาชัยาทอรณีทอารณีอุทาทิอุทาทินาทีนาทีใจยาชัยาขาคนละตลละนี่ใสนิไรใสเสนนนเมรุราชจะพ้น นรทิีชัยชัยะคำพีระโสมพีนาเคนทานาคีปีสัตยพูตากาลีชัยะชัยะตุนนิมิตาโรจีชัยะชัยะสิงกีสุธาธานามุขาจาชัยะชัยยะวรุณ นามุคาสะตราชัยยชัยยจจมปาคินาคากุลคันโทชัยยชัยยกัสยาคนาตุรงสุกรภุชงสีหาปิยาคาทิปาชัยยาชัยยวรุณนามคาญาตราขิตาคีตาเสนนาหารีปุนสุทินอรณี ชัยชัยสุขาสุขาทีวีชัยชัยทอรานีตาเลสัทาสุชัยยชัยชัยทอราีสานตินสัทาชัยชัยมังกรารัญญาภาวะเคชัยชัยวรุณนายก เคชัยยาชัยารักขาเสสุรภูชาเตชาชัยยาชัยาพรหมินทาคขนาชัยยาชัยาราชาธิราชศาสชัยชัยาชัยาปทาวิงสัพพังชัยยาชัยยาอรหันตา ปัจเจกพุทธสาวังชัยยชัยมะเฮสุโรฮาโรฮารินเทวาชัยยชัยพรหมมาสุรักโคชัยยชัยนาโควิรุณหะโควิรูปะโคจันทิมารวิอินโตจเวนาเตโยจักุเวโร วารุโนปิจาอาคิวายโยจัปปะจุโนคุมาโรตถตทัรทากโกอัตถราสัมหาเทวาสิทธิตาปัสะอาทะโยอิสีโนสาวกัสัพพะชยาระโมภะวันตุเตชัยธรรมโม จะสังโฆจะทัสสะปาโลจะใช้ยาังเอเตนะใช้ยาเตเชนะใช้ยโสดทีภาวนตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชัยมังคะลังชัยโย pihi putasa ayam merasa capa pi mato para cayo uko sayam po ki mande pamu tata prama mahisino cayo pihi putasa ayam merasa ิมาโตปาราจโยอุโคสะยัมโพธิมันเดเหปะมุดิตาหาชัยยะตะทอินทะคะนามะเหสิโนชัยโยปิพุทธาสสิริมาโตอายังมารสะจะปาปิมาโตปราจโย Uko sakyam poti mande pa muti taha jaya tatha te pi putasasiri Ayam marasajapa pi mato para jaya uko sayam. พุทิมันเดปะโมทิตาชัยยะตะทาสุปันนะคะนามหิสิโนยโยปิพุทธัสสิริมะโตอายัมะรสจปิมโตปราชโยอุโคสะยัมพุทิมันเดปโมทิตาชัยยตทา

โธทิมันเดปามทิตาชัยยะตาธาสารัมภาคนามเหสินุยาญโตโอทิยาโมเลสักกายนั่งนันพิวัตทานเอวังตาวังมิชายโยโอหิชายตสุชายามังคาเล อาปาราคิตปันลังเกสีเสปัทวิโปคเรปะพิเสเฮเกสัพพะพุทธานังอักขัปปะโตปะโทะติสุนคตังสุมังคลังสุปะหภาตังสุหุตติตังสุขานุสมุหุโตจะสุยิ ทั้งพระมาจาริสุปัทักกีนั่งกะหายกรรมังวาจากรรมังปัทักกีนั่งปัทักกัมโนกมัิทีเตเหปທักกีนาปัทักกีนานิกัตตาวานาະพันตัตเตปัทักกีนอธ ท้าสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสนาเนอ่โรคาสุขิตาโหตัสสะสัพเปหิยาติภิสุนันตุโหนโตเยเทวาอัสมาทานิอาทิกาตาธิคายุกาสัทธาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพัทารัก antu sabhasatanam rakantu k n a s a t a n a m h a k a k i p a t t h a n a sesang sampeme purentu m a n u l a santu w a t s w a l a k a r o k h a c esa eh niwa ren tu jasa kaya sukang kiti sukang arahan ah tu